เมื่อทนายความร่างอ้วนขับรถชนแม่เฒ่ายิปซีจนขาดใจตายหนึ่งในชนเผ่าจึงสาปให้เขากินเท่าไหร่ก็ไม่อ้วนซ้ำยังผอมลงเรื่อยๆจนผิวหนังแห้งติดกระดูกวันนี้ลุงเท็ดพาสปอยหนังคำสาปมรณะ thinner เป็นหนังปี หนึ่งเก้าเก้าหก เตรียมใจไว้ให้ดีแล้วไปรับชมพร้อมกันได้เลยครับ ทุกคนเบื่อไหมที่กำลังฟังเพลงฟินๆฟังเรื่องผีหรือฟังสปอยหนังที่กำลังถึงฉากผีแต่ดันเจอโฆษณามาขัดจังหวะให้เสียอารมณ์ลุงเท็ดขอแนะนำ YouTube Premium ในราคาถูก ห้าสิบเก้า บาทต่อเดือนจากปกติ สองร้อยเก้า บาท ล็อกอินได้ครบทุกอุปกรณ์คุณภาพเสียงที่ดีกว่าสามารถปิดจอในขณะเล่นได้อีกด้วยต่ออายุเมลเดิมได้ตลอดเวลามีแอดมินคอยดูแลตลอดอายุการใช้งานสำหรับท่านที่มีอยู่แล้วก็สามารถย้ายมาอยู่กับเราได้สมัครวันนี้แถมฟรี YouTube Music มูลค่า หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า บาทให้เลยฟรีๆเพียงแค่สแกน ไอ ดี ไลน์ที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอนี้สำหรับคุณผู้ชมท่านใดสนใจผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้นะครับลุงเท็ดรับประกันว่าได้ชัวร์ไม่มัวนิ่มสำหรับท่านที่ใช้บริการร้านอื่นก็สามารถย้ายมาใช้กับพวกเราได้เลยอย่าลืมมาเป็นส่วนหนึ่งกับพวกเรานะครับ เปิดเรื่องมาในย่านคอนเนคติคัตบิลลี่ฮันเลอึดอัดให้กับสภาพร่างกายอ้วนจัดที่เป็นอยู่โดยไฮดี้ผู้เป็นภรรยาพยายามคิดค้นเมนูลดความอ้วนให้สามีอย่างต่อเนื่องเพราะอาชีพทนายความทำให้มีวิถีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีลูกสาวนามวลินดาจึงได้กินอยู่สุขสบายเช่นกันโดยเช้าวันนี้บิลลี่ว่าความให้หัวหน้ามาเฟียที่มีชื่อว่าริชชีในศาลยุติธรรมแต่กฎหมายไร้ความศักดิ์สิทธิ์ก็ตรงที่บิลลี่แก้ต่างให้ผู้ร้ายพ้นผิดจากข้อหาฆาตกรรมได้สำเร็จเป็นเรื่องน่าเศร้าสำหรับญาติผู้ตายแต่กลายเป็นเรื่องน่ายินดีแก่ตัวเขาเนื่องจากริชชีจัดงานเฉลิมฉลองและพร้อมช่วยเหลือบิลลี่ในยามที่เขาตกทุกข์ได้ยากเมื่อบิลลี่กลับมาที่สำนักงานทนายความเคิร์กผู้เป็นหัวหน้าได้ชี้ให้เห็นพวกยิปซีที่มาจัดการแสดงเปิดหมวกฝั่งตรงข้ามกลิ่นตัวพวกมันคงเหม็นฉุนน่าดูเมื่อลงมาข้างล่างก็ได้เจอเข้ากับผู้พิพากษาแครีซึ่งเป็นเพื่อนของบิลลี่เขาพาตำรวจมาไล่พวกยิปซีออกไปจากบริเวณนั้นแถมยังพูดทับถมว่าสกปรกจริงๆคนพวกนี้จะนำเชื้อโรคมาสู่เมืองของเราตกดึกบิลลี่พาไฮดี้มาฉลองงานเลี้ยงบริษัทเขาสวาปามทุกอย่างที่ขวางหน้าจนเคิร์กถึงกับตกใจและบอกก็หมดแล้วค่อยสั่งใหม่ก็ได้แต่ไฮดี้ที่ไม่อยากให้สามีกินต่อจึงขอตัวพาเขากลับบ้านซึ่งระหว่างทางเธอเตือนให้เขาลดน้ำหนักจริงจังได้แล้วคืนเป็นแบบนี้ต่อไปอนาคตเธอคงได้เป็นไม้แน่ๆแล้วหญิงสาวก็ทำให้บิลลี่ผ่อนคลายเพื่อเอาใจ ด้วยการใช้ปากพาเขาสุขสมอารมณ์หมายเวลาเดียวกันครอบครัวยิปซีทัชชูแลมเกมาพบเภสัชให้ช่วยจัดยารักษาแผลที่จมูกแต่แล้วซูซานเมียของเขาเกิดหนาวขึ้นมาจึงขอตัวกลับไปเอาเสื้อคลุมในรถความบังเอิญที่พอดีทำให้บิลลี่ที่กำลังฟินไม่ทันได้มองชนหญิงชราเข้าจังๆจนตายคาที่ รุ่งเช้าจึงต้องขึ้นศาลอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้แต่การพิจารณาคดีเป็นไปด้วยความอยุติธรรมเนื่องจากผู้พิพากษาแครีคือมิตรแท้ของบิลลี่และเขาก็รังเกียจพวกยิปซีเป็นทุนเดิมซ้ำนายตำรวจดันแค้นที่เป็นพยานยังช่วยพูดให้พ้นผิดจากเส้นสายตรงนี้ทำให้บิลลี่ไม่โดนลงโทษไม่ต้องจ่ายค่าชดเชยใดๆแต่กลับกลายเป็นสร้างความเครียดแค้นให้กับเฒ่ายิปซีทัตซูเป็นอย่างยิ่งเมื่อกระบวนการยุติธรรมไร้ผลชายชราจึงตั้งตนเป็นศาลเตี้ยโดยลูบไล้ใบหน้าของบิลลี่และสาปแช่งให้เขาผอมลงก่อนเดินจากไปโดยทิ้งให้ทั้งคู่จมอยู่กับความงุนงง เพียงแค่สัปดาห์เดียวน้ำหนักตัวของบิลลี่ก็ลดลงฮวบฮาบจากหนึ่งร้อยสามสิบโลลงมาแตะที่หนึ่งร้อยยี่สิบสี่โลได้สำเร็จใจหนึ่งก็แอบกลัวว่ามันคือคำสาปของพวกยิปซีหรือเปล่านะแต่อีกใจก็คิดว่าบางทีน้ำผลไม้เพื่อสุขภาพของภรรยาคงกำลังออกฤทธิ์จากนั้นบิลลี่ไปตีกอล์ฟกับไมค์หมอที่ดูแลสุขภาพประจำตัวเขาเมื่อเห็นว่าบิลลี่ผอมลงจนน่ากลัวจึงแนะนำให้ไปตรวจหาสาเหตุเนื่องจากอาจเป็นมะเร็งส่วนไหนก็ได้ขณะทำการวินิจฉัยก็ได้เจอผู้พิพากษาแครี่โดยบังเอิญเขาขอให้ตรวจดูแผลที่หน้าอกไม่รู้เป็นอะไรแต่มันเพิ่งเกิดขึ้นเร็วๆนี้ไหมบอกก็ไม่ต้องคิดมากคงเป็นเพียงแค่โรคสะเก็ดเงินเดี๋ยวผมจัดยาให้และคุณต้องพักผ่อนให้มากกว่านี้ด้านสุขภาพของบิลลี่ปกติดีทุกอย่างแต่ที่น่าแปลกใจคือเขาไปตีกอล์ฟแค่เดียวเดียวแต่น้ำหนักดันลดลงอีกหนึ่งกิโลความกังวลใจซัดโถมจนเริ่มอยู่ไม่สุขเพราะระหว่างยืนล้างตัวแครี่ได้บอกว่าหลังกลับจากการตัดสินคดีของบิลลี่เขาได้เจอเฒ่ายิปซีระหว่างทางมันยื่นมือมาจับหน้าอกเขาและบ่นพึมพำอะไรก็ไม่รู้หลังจากนั้นหน้าอกก็มีสะเก็ดเงินเต็มไปหมดซึ่งก็ทำให้อีกฝ่ายรู้สึกวิตกจริตมากกว่าเดิมเมื่อนึกย้อนไปถึงตอนที่เฒ่าทัชชูใช้มือลูบไล้บนใบหน้าของเขา สัปดาห์ถัดมาน้ำหนักของบิลลี่ก็ลดลงจนฉุดไม่อยู่เกือบยี่สิบกิโลภายในสองอาทิตย์แม้เขาจะหลุดพ้นจากโรคอ้วนและมีร่างกายคล่องแคล่วมากกว่าเดิมแต่มันได้สร้างความอึดอัดใจระหว่างบิลลี่และไฮดีเนื่องจากภรรยาของเขาคิดว่าสามีอาจจะป่วยเป็นโรคมะเร็งในระยะฟักตัวถ้าคุณเห็นแก่ลูกและอยากอยู่กับฉันไปนานๆคุณต้องรีบไปพบแพทย์เดี๋ยวนี้เลยบิลลี่ทำตามอย่างว่าง่ายทว่าไมค์เอาแต่พูดคำเดิมๆนั่นก็คือสุขภาพร่างกายของบิลลี่ปกติดีทุกอย่างโดยที่เจ้าตัวยังไม่ได้รับคำตอบใดที่เป็นประโยชน์ส่วนทางกับอาหารการกินที่เพิ่มขึ้นเรื่อยๆบิลลี่ยังคงกินอย่างสนุกปากเช่นเคยแต่ยิ่งกินมากเท่าไหร่ น้ำหนักยิ่งลดลงมากเท่านั้นหลายวันต่อมาบิลลี่บังเอิญเจอไมค์ที่ร้านอาหารเขาแนะนำให้บิลลี่ไปที่คลินิกโรคพยาธิเพื่อตรวจภายในเป็นเวลาเดียวกับที่ภรรยาของผู้พิพากษาแครีเดินทางมากินมื้อค่ำคนเดียวบิลลี่จึงเกิดคำถามอยู่ในใจว่าเกิดอะไรขึ้นกับเขากันแน่ตกดึกจึงไปหาที่บ้านให้รู้แล้วรู้รอดแต่ก็พบว่าแครีไม่อยู่บ้านเหลือเพียงแค่เรน่าภรรยาของเขาเนื่องจากตอนนี้แครีรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลเพราะเจ้าตัวคิดว่าเป็นมะเร็งผิวหนังแต่เรน่าเชื่ออย่างสุดใจว่าสามีของเธอถูกตาเฒ่ายิปซีสาปผิวหนังจนเปลี่ยนสภาพกลายเป็นเกล็ดราวกับว่าเขากำลังจะกลายเป็นกิ้งก่าก็มิปานเธอโทษบิลลี่ที่เป็นตัวการเรื่องราวทั้งหมดหากเขาไม่ก่อเรื่องขึ้นแครี่คงไม่ต้องมีจุดจบเช่นนี้จากนั้นก็โทรหาริชชี่เพื่อปรึกษาเรื่องคำสาปยิปซีริชชี่เลยส่งโทรศัพท์ไปคุยกับแม่ที่มีเชื้อสายโรมาเนียโดยวิธีแก้คำสาปนั้นง่ายเพียงแค่นิดเดียวนั่นก็คือต้องให้ผู้ที่เป็นคนสาปถอนมันด้วยตัวเองเมื่อได้ยินเช่นนั้นจึงเอาเรื่องทั้งหมดไปปรึกษาไฮดีแต่ภรรยาเขาไม่เชื่อและมองว่ามันไร้สาระซึ่งบิลลี่หยิบยกเรื่องของผู้พิพากษาแครี่ขึ้นมาอ้างเนื่องจากคือหนึ่งในผู้ตัดสินคดีให้เขาพ้นผิดและตอนนี้แครี่กำลังมีจุดจบไม่สวยแต่ไฮดี้เห็นต่างและโน้มน้าวให้สามีไปหาหมอซึ่งผลการตรวจระบุว่าร่างกายของบิลลี่เผาผลาญได้ถึง หนึ่งหมื่นสองพัน แคลอรี่ต่อวันซึ่งทีมแพทย์ก็ยังหาข้อสรุปที่ชัดเจนไม่ได้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับตัวเขากันแน่คืนนั้นบิลลี่ไปหานายตำรวจดันแคนพยานปากสำคัญซึ่งเป็นผู้สมรู้ร่วมคิดช่วยให้บิลลี่พ้นผิดก่อนพบว่าเขาขลุกตัวอยู่แต่ในห้องสี่เหลี่ยมแคบๆในสภาพเต็มไปด้วยสิวหัวหนองปกคลุมไปทั่วร่างกายบิลลี่เสนอว่าเราควรไปขอขมาตาเฒ่ายิปซีก่อนที่เรื่องราวจะบานปลายไปมากกว่านี้แต่ดันแค่นบอกว่าสิ่งเดียวที่จะหยุดมันได้คือต้องกำจัดต้นตอให้สิ้นซากบิลลี่ที่เห็นนายตำรวจคลุ้มคลั่งถือปืนแกว่งไกวไปมาจึงเกิดความกลัวและรีบปลีกตัวออกจากบ้านแต่เดินได้เพียงไม่กี่ก้าวเสียงปืนก็ดังขึ้นดันแค่นเลือกจบชีวิตบัดซบของตัวเองดีกว่าต้องทนทุกข์ทรมานอยู่กับสารรูปชวนขยะแขยงเมื่อบิลลี่ถึงบ้านเขาเห็นด็อกเตอร์ไมค์เดินออกมาจากบ้านตัวเองแสดงให้เห็นว่าไฮดีที่แซงพูดว่ารักเขานักหนาแท้จริงแล้วแอบคบหากับชู้ใกล้ตัวรุ่งเช้าทั้งคู่มีปากเสียงกันเนื่องจากภรรยาไม่ยอมเชื่อในเรื่องของคำสาปยิปซีบิลลี่ตะคอกสวนว่ายังไม่ชัดเจนอีกหรือผมไม่ได้เป็นมะเร็งและผมไม่มีพยาธิแถมสวาปามไม่เลือกมาตลอดหกสัปดาห์เต็มเฉลี่ย หนึ่งพันสองร้อย แคลอรี่ต่อวันแต่น้ำหนักดันลดลงเรื่อยๆและผมกำลังจะเหี่ยวแห้งตายเป็นไม้เสียบผีจากนั้นบิลลี่จ้างนักสืบเอกชนเพื่อตามหาคาราวานยิปซีซึ่งความคืบหน้าที่ได้คือซูซานแลมเก วัย เจ็ดสิบห้า ปีหญิงชราที่บิลลี่ขับรถชนตายไม่ได้เป็นภรรยาของทัชชูแลมเกอย่างที่บิลลี่คิดไว้ตอนแรกแต่ซูซานคือลูกสาวของทัชซูต่างหากเพราะตาเฒ่าผู้นี้อายุหนึ่งร้อยเจ็ดปีแล้วและหญิงคนนี้คือหลานสาวเธอมีชื่อว่าจีน่าแลมเกส่วนคนข้างๆคือเกฟแลมเกสามีของเธอและตอนนี้พวกเขากำลังมุ่งหน้าไปที่ชายหาดเวลในบาร์ฮาร์เบอร์เมื่อบิลลี่กลับมาบ้านก็เจอรถของแขกที่ไม่ได้รับเชิญไม้แอบมาหาภรรยาของเขาและพูดคุยอย่างใกล้ชิดทั้งคู่ถึงกับทำตัวไม่ถูกในขณะที่บิลลี่ฉุนเฉียวเดินออกไปก่อนตัดสินใจตามรอยพวกยิปซีด้วยตัวเองโดยคืนนั้นที่งานจัดแสดงโชว์เขาได้พบกับตาเฒ่าทัชชูอีกครั้งที่ยิ้มเยาะรูปลักษณ์ของชายตรงหน้าอย่างสะใจแถมยังบอกอีกด้วยว่าน้ำหนักของบิลลี่จะไม่หยุดลดลงจนกว่าจะแห้งเหือดเหมือนต้นไม้เหี่ยวเฉาที่ขาดน้ำแรมปีโดยจีน่าคว้าหนังสติ๊กไล่ยิงหวังชำระแค้นทำให้บิลลี่ต้องวิ่งหนีตายไม่คิดชีวิตจังหวะเดียวกันชายคนหนึ่งได้ขับรถมาช่วยเขาภาพเบื้องหน้าเผยเห็นผู้พิพากษาแครีที่ในตอนนี้โรคสะเก็ดเงินได้ลุกลามไปทั่วร่างกายจนแทบไม่เหลือเค้าโครงความเป็นมนุษย์ขณะทั้งคู่ขับรถหนีออกไปนอกเมืองแต่เท่าทัชชูได้ขับรถบรรทุกพุ่งสวนเข้ามาชนทั้งคู่ก่อนที่บิลลี่จะสะดุ้งตื่นขึ้นและพบว่าเป็นเพียงแค่ความฝันแต่ด้วยความที่มันเหมือนจริงมาจึงโทรหาผู้พิพากษาแครีเพื่อตรวจเช็คให้แน่ใจแต่กลายเป็นว่าภรรยาของเขารับสายและแจ้งข่าวร้ายว่าแครีตายแล้วจากอุบัติเหตุรถประสานงานเมื่อคืนบิลลี่โทรหาภรรยาหวังระบายความรู้สึกในใจแต่กลายเป็นว่าลินดาลูกของเขารับสายแทนและบอกว่าตอนนี้แม่กำลังคุยกับดรไมค์อยู่ในครัวแถมพักนี้หมอแวะมาหาแม่ทุกวันเลยเพื่อคุยเรื่องอาการของพ่อแต่บิลลี่รู้ดีว่าไม่ใช่เขากำลังถูกนางแพทย์สยาแทงข้างหลังและทำกับเขาเสมือนควายตัวหนึ่งต่อมาบิลลี่สืบจนรู้ว่าพวกยิปซีไปตั้งคาราวานอยู่ที่ไหนจึงบุกไปหาเฒ่าทัชชูถึงที่เพื่อกล่าวคำขอโทษเขาไม่ได้มีเจตนาขับรถชนซูซานจนถึงแก่ความตายและอ้อนวอนให้ทัชชูช่วยถอนคำสาปนรกนี้ออกไปทว่าอีกฝ่ายจมปลักอยู่กับความเครียดแค้นไม่มีทางที่ทัชชูจะยกโทษให้กับคนที่ฆ่าลูกสาวของตัวเองรวมไปถึงจีนาที่ยังคงรู้สึกอาฆาตผู้ที่ฆ่าแม่ของตนเธอจึงใช้หนังสติ๊กยิงทะลุมือของบิลลี่จนเลือดเจิงนองทำให้เขาเหลืออดและตะโกนสาปส่งพวกยิปซีว่าคอยดูก็แล้วกันว่าคำสาปของคนขาวอย่างฉันจะทำให้พวกแกพินาศย่อยยับที่แค่ไหนเมื่อบิลลี่ไม่เหลือใครแล้วจึงหันหน้าหาที่พึ่งสุดท้ายนั่นก็คือริชชี่มาเฟียที่เขาเคยว่าความไม่พ้นผิดแล้วริชชี่ได้ตอบรับคำอ้อนวอนนั้นด้วยการใช้ความรุนแรงแก้ปัญหา หนึ่งในวิธีลอบกัดที่ได้ผลที่สุดคือทำร้ายสัตว์เลี้ยงสุดที่รักของพวกมันริชชี่และบิลลี่ขับรถไปที่แคมป์กลางดึกและจัดการเอายาเบื่อโรยให้หมากินโดยติดป้ายข่มขู่ไว้ถอนคำสาปแก่คนข่าวเดี๋ยวนี้จากนั้นก็ว่าจ้างแฟรงค์อันธพาลในละแวกนั้นให้คอยเป็นหูเป็นตาสอดส่องและในเช้าของอีกวันแฟรงค์โทรอัปเดตความคืบหน้าโดยบอกว่าคาราวานยิปซีใช้ถนนหมายเลขเก้าสิบสองมุ่งหน้าไปทางตะวันตกส่วนตอนนี้เขาต้องรีบหนีไปให้ไกลที่สุดเนื่องจากโดนพวกมันเห็นเข้าเสียแล้วด้านของริชชี่เขาได้รับพัสดุที่ตัวเองสั่งซื้อจากอินเทอร์เน็ตนั่นก็คืออาวุธปืนและเครื่องกระสุนนับไม่ถ้วนเป็นเวลาเดียวกับที่บิลลี่เห็นรถของแฟรงค์จอดอยู่ด้านนอกเมื่อออกไปตรวจสอบก็พบว่าเขากลายเป็นศพอย่างน่าอนาถจุดชนวนให้ริชชี่โกรธแค้นที่ถูกลูบคมซึ่งซึ่งหน้าก่อนกลับไปเอาคืนในยามวิกาลโดยอาศัยจังหวะที่พวกมันกำลังดื่มด่ำความสุขกับครอบครัวลอบทำร้ายเกรซสามีของจีน่าแล้วจัดการมัดมือปิดปากก่อนระดมยิงใส่เพื่อสร้างสถานการณ์ว่ามีคนบุกรุกขณะพวกมันยิงสวนกลับลิชชี่ก็ปล่อยตัวเกรฟให้เดินออกไปด้วยความที่พวกยิปซีคิดว่าเป็นผู้ร้ายจึงพลั้งมือยิงใส่จนตายคาที่สร้างความเศร้าสลดแก่จีน่าเป็นอย่างมากและจดหมายที่แนบมากับศพคือข้อความข่มขู่ที่คุ้นเคยถอนคำสาปแก่คนข่าวเดี๋ยวนี้ วันรุ่งขึ้นตำรวจระดมพลเข้าตรึงพื้นที่เพื่อพิสูจน์หลักฐานและหาตัวคนร้ายริชชี่ใช้โอกาสนี้สวมรอยเป็นเจ้าหน้าที่ เอฟ บี ไอ และขอความร่วมมือให้จีน่าไปชี้ตัวคนร้ายแต่เมื่อไปถึงโรงนาข้างเคียงริชชี่ก็ลงมือทุบตีเธอและหวังปลิดชีวิตเดี๋ยวนั้นแต่บิลลี่ห้ามปรามได้ทันและขอให้ไว้ชีวิตเพราะไม่อยากให้เรื่องราวรุนแรงไปมากกว่านี้จากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทำให้เฒ่าทัชชูตัดสินใจที่จะล้างคำสาปให้บิลลี่เพราะเกรงว่าหลานสาวตัวเองจะต้องมาจบชีวิตไปด้วยอีกคนโดยนัดเจอที่ชายหาดเวลทัชชูกรีดฝ่ามือของชายผอมแห้งเพื่อให้เลือดของเขาเป็นส่วนผสมของพายนี่ไม่ใช่การถอนคำสาปแต่คือการโอนย้ายคำสาปลงในอาหารชั่วคราวและคำสาปจะหายไปก็ต่อเมื่อบิลลี่หาคนมารับคำสาปแทนโดยการเอาพายนี้ไปให้กินมิเช่นนั้นคำสาปจะย้อนกลับมาเข้าตัวบิลลี่รุนแรงเป็นสองเท่า หลายวันต่อมาอาการของบิลลี่ดีขึ้นจนน่าใจหายเขาโทรกลับไปหาลินดาเพื่อขอร้องให้ลูกสาวไปค้างบ้านเพื่อนในคืนนี้เนื่องจากพ่อมีเรื่องต้องปรับความเข้าใจกับแม่และต้องการความเป็นส่วนตัวตกดึกบิลลี่มาหาไฮดี้พร้อมกับพายรถเลยหญิงสาวที่เห็นสามีกลับมาเป็นปกติจึงโผล่เข้ากอดและบอกว่าฉันดีใจที่คุณหายดีแล้วส่วนเรื่องไม้คุณอย่าเข้าใจผิดนะบิลลี่เขาแค่มาปลอบโยนฉันในยามที่คุณป่วยอีกฝ่ายบอกก็ผมไม่คิดมากหรอกมาดูนี่กันดีกว่าผมมีของขวัญมาฝากคุณด้วยนะไฮดีพายสตรอเบอรี่ของโปรดคุณไงล่ะขณะหญิงสาวยัดใส่ปากอย่างอร็ดอร่อยบิลลี่ก็ขอตัวขึ้นนอนโดยเช้าวันรุ่งขึ้น คำสาปทำหน้าที่ได้อย่างทรงประสิทธิภาพไฮดี้กลายเป็นศพเหือดแห้งนอนตายอยู่บนเตียงแต่แล้วเรื่องไม่คาดฝันก็เกิดขึ้นเมื่อลินดาไม่ได้ไปนอนค้างบ้านเพื่อนและตื่นแต่เช้ามากินพายที่พ่อเอามาฝากแถมยังบอกอีกด้วยว่าสตรอเบอรี่ร้านนี้รสชาติดีกว่าทุกร้านที่หนูเคยกินบิลลี่รู้สึกหดหู่ใจยิ่งนักเมื่อรู้ว่าลินดาจะเหี่ยวตายในอีกไม่กี่ชั่วโมงข้างหน้าส่งผลให้เขาคิดสั้นตักพายขึ้นมาเตรียมพร้อมที่จะกินแต่เสียงออดดังขัดจังหวะขึ้นเสียก่อนซึ่งพบว่าแขกที่มาเยือนคือด็อกเตอร์ไมค์ชู้รักที่ทำให้ภรรยาเขาติดใจบิลลี่จึงถือโอกาสตอบแทนด้วยการชวนไมค์เข้ามากินพายในบ้านตามมารยาทแล้วหนังก็ตัดจบแต่เพียงเท่านี้ครับ
From town.
ท้ายที่สุดหนังก็ได้สื่อให้เราเห็นนะครับว่าความไม่ยุติธรรมสามารถเปลี่ยนผิดให้เป็นถูกกฎหมายอันศักดิ์สิทธิ์ที่ผู้บริสุทธิ์คาดหวังว่าจะได้รับความเป็นธรรมก็กลับกลายเป็นหอกแหลมทิ่มแทงตัวเองเงินมีส่วนสำคัญในการบิดเบือนความจริงผ่านการติดสินบนเส้นสายที่ใช้ไปในทางผิดๆอาจช่วยปกป้องคนชั่วให้ลอยนวลได้ก็จริงแต่ไม่เคยมีคนชั่วรายไหนรอดพ้นกฎแห่งกรรมไปได้อยู่ดี แต่เดี๋ยวก่อนสำหรับคนที่สนใจ YouTube Premium ราคาถูกก็อย่าลืมแอดไลน์ที่อยู่ใน Description หรือจะสแกน คิว อาร์ Code ที่ปรากฏบนหน้าจอก็ได้ครับ Thinner ได้คะแนนจากเว็บ ไอ เอ็ม ดี บี อยู่ที่ ห้าจุดแปด คะแนน และเว็บ Rotten Tomato อยู่ที่ สิบสี่เปอร์เซ็นต์ หากคุณชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตามเอาไว้ด้วยเพื่อจะได้ไม่พลาดรับชมสปอยหนังเรื่องใหม่ในคลิปต่อไปครับ